เป้าหมายอยากยกระดับทุกๆ Academy ในประเทศเนี่ยมีมาตรฐานที่ดีเพื่อเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนกับเด็กๆนะครับ
เราคงจะมีผู้เล่นที่ดีๆเนี่ยขึ้นมาเสริมให้กับสโมสร แล้วก็เป็นการพัฒนาทีมชาติให้แข็งแกร่งด้วยในอนาคตด้วย
ทุกๆคนนะครับไม่ต้องกลัวว่าการทำ Academy เนี่ยมันจะยากนะครับสมาคมเนี่ยเราเตรียมความแนะนำให้ความช่วยเหลือไปแล้วนะครับ ชื่อธนพัฒน์จรัสเจรวัฒน์นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคและทีมชาติสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับดูแลในส่วนของ Academy รวมถึงระบบ Academy Licensing ครับ Academy Licensing นะครับถ้าแปลตามตัวเลยเนี่ยก็จะแปลว่าการออกใบอนุญาตของ Academy นะครับ Academy Licensing เนี่ยมีที่มาจากของทาง เอ เอฟ ซี หรือว่าสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับโดยทางสมาคมเนี่ยเห็นว่าเรื่องของ เอ เอฟ ซี หรือ Scheme เนี่ยมีเรื่องของมาตรฐานที่ดีเกณฑ์ที่ดีเราจึงนำมาประยุกต์ใช้เข้าสู่ระบบของ Academy Licensing ของบ้านเราอย่างเงี้ยครับ เป้าหมายเบื้องต้นเนี่ยก็คืออยากยกระดับมาตรฐานโดยรวมของ Academy ในประเทศไทยนะครับให้ทุกๆ Academy ในประเทศเนี่ยมีมาตรฐานที่ดีเพื่อเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนกับเด็กๆนะครับเป้าหมายขั้นต่อไปเนี่ยเราก็พยายามรณรงค์นะครับให้ทีมอาชีพในประเทศไทยเนี่ยรวมถึง Academy ที่มีขนาดใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยสมัคร Academy Licensing เนี่ยในระดับทองนะครับแล้วก็เราก็จะพยายามผลักดันไปสู่ในโครงการต่อไปก็คือจะเป็นในระดับของ เอ เอฟ ซี
สวัสดีครับ ผมวิทยาโลหกุล เป็นประธานพัฒนาเทคนิคของสโมสรชลบุรี แล้วก็เป็น ดี โอ ซี Director of Coaching ที่ Academy ชลบุรีที่นี่ครับผม ชลบุรีเป็นสโมสรที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเด็กๆ เพื่อขึ้นมาเล่นให้กับชลบุรีในอนาคตเนี่ยก็เป็นเป้าหมายสำคัญสำหรับทีมชลบุรีอยู่แล้วครับผมครับ แน่นอนก็จะเป็นแบบอย่างให้กับสโมสร Academy อื่นๆนะครับที่ต้องการจะพัฒนามาตรฐานของสโมสรตัวเอง สโมสรชลบุรีได้รับการรับรองจาก เอ เอฟ ซี ให้เป็นสโมสรในระดับ สอง ดาว เป็นระดับที่เป็นมาตรฐานในเอเชียอยู่แล้ว จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยที่เข้ามาฝึกกับชลบุรีเนี่ยจะได้ความรู้ความสามารถตามโครงสร้างต่างๆ ที่มีมาตรฐานที่เราทำขึ้น แล้วก็ได้การรับรองจาก เอ เอฟ ซี
อย่างแรกเลย Academy เนี่ยก็จะมีมาตรฐานที่ดีขึ้นจากเดิมสมมติว่าถ้าไม่ได้ทำ Academy Licensing เนี่ยก็อาจจะเรียกว่าทำตามแนวทางของตัวเองซึ่งจริงอาจจะไม่ถูกหลักหรือว่าเป็นการสร้าง Academy ที่ไม่ได้ยั่งยืนนักเราพยายามจะนำ Academy Licensing เนี่ยมาเป็น guideline ในการสร้าง Academy หรือว่ายกระดับในทุกเลเวลนะครับทั้งทองแดงทั้งเงินทั้งทองในแต่ละเลเวลเนี่ยก็จะมี guideline ที่เหมาะสมกันออกไปครับ
ถ้าทุกๆสโมสรมีรูปแบบการฝึกมีโครงสร้างการฝึกที่เป็นมาตรฐานเนี่ยก็จะได้รับการรองรับจาก เอ เอฟ ซี หรือ FIFA อยู่แล้ว ซึ่งมันก็จะเป็นการพัฒนา Academy ที่ยั่งยืน อย่างที่ผมบอกก็คือเราคงจะมีผู้เล่นที่ดีๆเนี่ยขึ้นมาเสริมให้กับสโมสร แล้วก็เป็นการพัฒนาทีมชาติให้แข็งแกร่งด้วยในอนาคต
สิ่งที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือในอนาคตเนี่ยการแข่งขันรายการต่างๆที่เป็นทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการของสมาคมฟุตบอลเนี่ยก็จะมีการบังคับใช้แล้วว่าทีม Academy นี้ต้องผ่านหรือว่าต้องได้รับใบ Certificate ของ Academy Licensing ในเลเวลนี้นะถึงจะได้สิทธิ์ในการเข้าร่วมการแข่งขันอย่างเช่นว่าทัวร์นาเมนต์ที่เป็น Grassroots นะครับหรือว่า ยู สิบ ยู สิบสอง เนี่ยนะครับก็จะต้องการ Licensing ในระดับทองแดงถึงจะมีสิทธิ์ในการร่วมการแข่งขันได้ส่วนรุ่นที่โตมาอีกหน่อยรุ่นเยาวชนหรือว่า Youth League นะครับในรุ่นที่เป็น สิบสี่ ปี สิบหก ปี หรือว่า สิบแปด ปี Licensing เนี่ยต้องการระดับที่สูงขึ้นเป็นระดับเงินถึงจะมีสิทธิ์เข้าร่วมสิ่งที่เรารณรงค์หรือว่าทาง Academy ต่างๆที่ต้องทำเพื่อเข้าร่วมรายการการแข่งขันอย่างเป็นทางการของทางสมาคมฟุตบอลครับ ก็สำหรับการแบ่งระดับของ Academy Licensing นะครับก็จะแบ่งเป็น สาม ระดับครับโดยเริ่มมาจากระดับทองแดงนะครับแล้วก็ระดับเงินแล้วก็ระดับทองนะครับก็ความต่างของระดับ Academy Licensing นะครับมันก็จะแบ่งไปตามเรื่องของขนาดของ Academy เรื่องเงินทุนเรื่องสนามเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่มีความต่างกันในประเทศเราเนี่ยมันก็จะมีทั้ง Academy ที่เป็นเรียกว่า Academy ใหญ่มีเงินทุนเยอะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆพร้อมไล่จนมาถึง Academy ที่เป็นระดับชุมชนระดับหมู่บ้านที่อาจจะมีโค้ชแค่หนึ่งคนดูแลนักเรียนในชุมชนต่างๆทางสมาคมเนี่ยก็จะปรับระดับให้สอดคล้องแล้วก็ให้เข้าถึงกับทุกๆคนทุกๆ Academy ในประเทศไทยได้ครับ จากระดับทองแดงเป็นระดับเงินเป็นระดับทองไปนะครับหลังจากนั้นนะครับการพัฒนาต่อยอดขั้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในขั้นของ เอ เอฟ ซี แล้วก็จะเป็นโครงการของ เอ เอฟ ซี Elite Youth Scheme แล้วครับของเขาที่จะแบ่งเป็นเกรดมันก็จะมีหนึ่งดาวสองดาวสามดาวของเราก็จะมีทองแดงเงินทองครับมันจะเป็นหลักเกณฑ์ที่สอดคล้องกันเกณฑ์มาตรฐานเดียวกันครับแต่ว่าอาจจะเป็นเพิ่มในเรื่องของความเข้มข้นในการตรวจต่างๆจะเป็นหลักเกณฑ์ในระดับทวีปและทีนี้จะไม่ได้อยู่ในแค่ประเทศไทยแล้วครับ
ผู้เล่นเนี่ยที่เข้ามาฝึกกับชลบุรีเนี่ยจะได้ความรู้ความสามารถตามโครงสร้างต่างๆที่มีมาตรฐานที่เราทำขึ้นแล้วก็ได้การรับรองจาก เอ เอฟ ซี ครับผม
Hello, สวัสดีครับ My name is Marco Göckel. I'm the sport director from Sport Thai Bavaria Football Academy. Overall goal is actually to improve the human. So my personal goal and our goal is when we see them when they're adult, that we see humble, respectful human who are healthy, have a nice life and feel happy. This is our holistic approach for the human side. And then I guess you have a chance to bring out their main football talent to the highest level.
สำหรับบุคคลภายนอกครับอาจจะมองว่าเรื่องของ Academy ฟุตบอลเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของมีโค้ชมีเด็กมาฝึกซ้อมแล้วก็เตะบอลกันใช่ไหมครับแต่ว่าภาพประกอบองค์รวมมันมีมากกว่านั้นก็คือใน Academy ก็ให้มองว่าเป็นองค์กรหนึ่งนะครับมันก็จะมีเรื่องของบุคลากรก็คือเรื่องของผู้ฝึกสอนที่ดีมีมาตรฐานนะครับเรื่องของนักฟุตบอลมีจำนวนตามที่ได้มาตรฐานไว้มีจำนวนกี่รุ่นเพราะว่าอย่างของนักฟุตบอลเยาวชนเนี่ยมันก็จะแบ่งตามรุ่นอายุเป็น สิบสอง ปี สิบสี่ ปี สิบหก ปี สิบแปด ปีไล่ไปสิ่งอื่นๆใน Academy หรือว่าในสโมสรนะครับอย่างเช่นว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเช่นเรื่องของสนามมีกี่สนามเยอะน้อยตามขนาดของ Academy นะครับเรื่องของอุปกรณ์การซ้อมอุปกรณ์การแข่งชุดแข่งการทำงบประมาณของบริษัทหรือว่าของ Academy ก็เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเรามีความที่จะอยากสร้างหรือว่าอยากทำทีม Academy ขึ้นมานะครับสิ่งพื้นฐานที่จะต้องมีเลยนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องสนามนะครับต้องมีที่ฝึกซ้อมให้เด็กๆที่เรียนให้เด็กๆนะครับมีผู้ฝึกสอนนะครับและที่สำคัญทำ Academy ต้องมีเด็กนะครับหรือว่านักฟุตบอลอันนี้คือสิ่งเบสิกสุดเลยในการทำ Academy เนี่ยที่จะต้องมี เรื่องสนามมันก็จะมี Academy ที่มีขนาดใหญ่ถึง Academy ที่มีขนาดเล็กนะครับใน Academy ที่มีขนาดใหญ่หรือว่าในระดับที่เป็นโรงเรียนเนี่ยตัวสนามจะไม่มีปัญหาเนาะเพราะว่ามีสนามของตัวเองอยู่แล้วหนึ่งสนามสองสนามก็ว่าไปแต่ว่าสำหรับ Academy ขนาดเล็กนะครับที่เป็นของเอกชนเองก็ตามที่ไม่ได้มีว่าเป็นเจ้าของสนามอะไรครับทางสมาคมก็อนุโลมให้ครับเรียกว่าสามารถเช่าสนามเพื่อทำการฝึกสอนเด็กๆได้นะครับแล้วก็ยื่นว่าเราสามารถใช้สนามหญ้าเทียมนี้ในการฝึกสอนเด็กๆได้ครับไม่ได้มีปัญหาว่าจะต้องเป็นเจ้าของสนามใดๆครับทุกๆคนนะครับไม่ต้องกลัวว่าการทำ Academy เนี่ยมันจะยากนะครับสมาคมเนี่ยเราเตรียมความแนะนำให้ความช่วยเหลือไปแล้วนะครับผ่าน Academy Licensing Platform นะครับโดยในแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะมีคำแนะนำนะครับว่าการทำ Academy เนี่ยควรจะมีองค์ประกอบหรือว่าเอกสารใดๆบ้างนะครับโดยที่ในแพลตฟอร์มของเราเนี่ยจะมีตัวอย่างไฟล์มีแบบฟอร์มพร้อมคำแนะนำนะครับว่าในการทำเอกสารในหมวดนี้เรื่องนี้เรื่องการเงินเรื่องการดูแลเด็กเรื่องแบบฝึกซ้อมเรื่องแผนการพัฒนาควรจะมีตัวอย่างหรือว่าข้อมูลอื่นๆนะครับเพิ่มเติมทุกๆท่านนะครับสามารถเข้าไปดูได้ใน Facebook Page นะครับ Grow Together นะครับจะมีรายละเอียดอื่นๆให้ทุกท่านได้ศึกษาเพิ่มเติมแน่นอนครับ